สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวอีกแล้วครับ วันนี้บุญมีมารายงานตัวในวันที่ฝนพรำครับ บ้านแม่กิ่งฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แต่ว่าตกไม่แรง ตกพรำๆค่ะ ตกพรำๆ และตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้บ่ายสองโมง บ่ายสองโมงกว่าก็ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ พ่อพ่อแม่ท่านใดไม่ได้ออกไปไหนก็ดูดูดูความน่ารักความหล่อๆของบุญมีได้นะครับ ไม่ลูก ฝนตกออกไปไหนลำบากก็นั่งดูคลิปของบุญมีได้ครับ บุญมีกับน้องๆมารายงานตัวครับ หนุ่มน้อยหน้ามนของเรานะคะ เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นทุกวันนะคะ เก่งขึ้นทุกวัน ตอนนี้น้องน้องมีอาการอยากจะกระดึบมากขึ้นนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกต อยากโชว์พลังเยอะขึ้นค่ะ อยากโชว์พลังเยอะขึ้น แต่งตัวโชว์ซะเลยใช่ไหมลูก บุญมีขอแต่งตัวโชว์ซะเลยครับ เดี๋ยววันนี้ดูความน่ารักของเอ่อน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องใหม่ของเราก็จะมาโชว์ความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ รักแล้วก็เอ็นดูเขาด้วยนะครับ เอ็นดูบุญมีและเอ็นดูนำชัยด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆตระกูลทองทุกทุกคน สี่สิบแปด ชีวิตครับ ตอนนี้บ้านเรามีแปด สี่สิบแปด ชีวิตแล้วครับ ว่าจะไม่เพิ่มว่าจะไม่เพิ่มนะคะ แต่พอเราได้เห็นได้รับรู้เราก็อดที่จะไม่ได้ สงสารเขา เพราะว่าถ้าเขา เขาถ้าเราไม่เอาเขามาอยู่ด้วยน้องก็ถึงแม้จะรักษาหายแล้วน้องกลับไปอยู่ที่เดิม น้องก็จะมีเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ อาการเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างของนำชัยเนี่ย น้องจะรักษาแบบนั้นมามาหลายครั้งแล้วค่ะ แอดมิดมาหลายครั้งแล้ว พอกลับไปอยู่ที่เดิมสภาพเดิมคุกดินคุกฝุ่นคุก เอ่อ หญ้า น้องก็เป็นเหมือนเดิม แต่พอแม่กิ่งเอากลับมาอยู่ที่บ้านแม่กิ่ง น้องไม่มีอาการเป็นผื่นแดงขึ้นมาเลยนะคะ นั่นแสดงว่าน้องน่าจะมีแพ้อะไรสักตัวหนึ่งที่อยู่กับพื้นดินพื้นหญ้าเนาะ ให้โอกาสบุญมีแล้วก็ให้โอกาสน้องๆด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก อุ้ย เต็มขึ้นทุกวันนะคะ คอก็เริ่มเป็นหนอกแล้วนะคะ บุญมีของเรา เดี๋ยวพ่อพ่อแม่เห็นเห็นนำชัยแล้วจะหลงเสน่ห์เขาเหมือนกับ หลงเสน่ห์บุญมีเลยครับ เป็นแมวที่ขี้อ้อนมากมายนะคะ แมวที่ขี้อ้อนมาก อยู่ด้วยกันได้ไม่กี่วันนะคะ อยู่ด้วยกันได้ไม่กี่วันก็จะมีความอ้อนเยอะแยะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็ว่าจะเอาน้องลองให้คุณหมออาบน้ำให้ดูค่ะ เพราะว่ายังมอมๆอยู่เนาะ ทั้งๆที่แม่กิ่งก็เช็ดไปหลายรอบแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คือนอนเปโชว์ก่อนครับ ขอนอนเปอ้อนแม่ก่อนครับ อ้อนทั้งแม่กิ่ง อ้อนทั้งพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เลยครับ นำชัยของเรานะคะ ชอบชอบให้แม่เกาหัวเกาคาง แล้วเขาชอบให้อุ้มค่ะ เมื่อวานเนาะที่แม่กิ่งบอกว่าที่แม่กิ่งบอกว่าแม่กิ่งเอาน้องมาอยู่ห้องทำงานด้วย เออแล้วทีนี้แม่กิ่งป้อนยาเขาป้อนยาเขาทายาให้เขา เหมือนกับเขาไม่ชอบอะค่ะ เขาหลบแม่กิ่งเลยนะคะ หลบแม่กิ่งเลยแล้วกว่าจะหากว่าจะแบบว่าล่อกันออกมาได้ตีสองค่ะตีสองแม่กิ่งก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่า ไปเรียกเรียกมุมไหนที่คิดว่าเขาอยู่เขาก็ไม่ออกเขาซ่อนตัวเก่งมากเลยนะคะเหมือนกับที่เราเห็นวันนั้นอะที่วันเดินทางกลับเนาะ วันที่เดินทางกลับอะที่เขาไปซ่อนมุดตัวอยู่ใต้กระบะของบุญมีอะค่ะ นอนแบบว่าซุกหน้าเข้าไปเลยแล้วก็มุดอยู่ใต้นั้นจนแม่กิ่งต้องเอากระบะขยับออกมาเพื่อที่ว่าให้เขาเป็นที่โล่งเขาจะได้หายใจได้โล่งขึ้นและนอนสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน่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 ทองหยดทองหยดแกล้งนะคะ แม่เปิดกรงแล้วทองหยดแกล้ง แต่มาเฝ้าเขานะคะทองหยด มาเฝ้านำชัยแต่พอพอเขาจะทำท่าแบบว่ามาใกล้ก็ทำเป็นแยบแยบเขา ก็ต้องค่อยๆจูนกันไปค่ะเดี๋ยวค่อยๆจูนกันไปแม่กิ่งคิดว่า น่าจะเข้ากันไม่ยากค่ะอย่างตอนนี้นำโชคของเราก็ อยู่โซนหลังบ้าน อยู่โซนหลังบ้านนางนำโชคเหมือนเขาจะเป็นแมวที่ชอบอยู่เงียบๆนะคะ เขาก็อยู่อยู่โซนหลังบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ แม่กิ่งก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอานำชัยไปอยู่หลังบ้านดีไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวลองจูนในบ้านดูก่อนค่ะลองจูนในบ้านดูก่อนนะว่าเขาอยู่ได้ไหมถ้าเขาอยู่ได้ก็อยู่ให้ให้อยู่โซนในบ้านค่ะสำหรับนำชัย กลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะ มีหยอกกันเล่นกันในกลุ่มพี่น้องเขานะคะ ยังไม่เลิกอ้อนนะคะยังไม่เลิกอ้อน สายทานของเรา สายทานตอนนี้ก็แสบมากเลยนะคะ มีหลายคลิปพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นสายทานเกเรใช่ค่ะนางเกเร นางถือว่านางเป็นน้องคนเล็กของบ้าน เป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านนางก็จะจะเกเรกับพี่ๆเขานะคะ แล้วก็ถือว่าพี่ๆเขาไม่ทำอะไรตอบด้วย แต่ว่าแม่กิ่งก็มีปาล์มอยู่นะคะมีปาล์มอยู่เนาะ ทางนี้ก็แอบส่องสาว สาวก็แอบส่องหนุ่มใช่ไหม ทองหยดนะคะ ทองหยดน้องเป็นแมวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทองหยด สาวน้อยตาคมของเราอีกคนนึง อบุญมีก็นั่งมองน้องนะคะ น้องนั่งนอนมองน้อง อันนี้ก็แกล้งกัน อันนี้ไม่ใช่สายทานค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นสายลม สายลมแกล้งใคร แกล้ง ไม่แน่ใจว่าแกล้งทองหยดหรือว่าแกล้งใครนะคะ หนุ่มๆนั่งเรียงตัวกันค่ะ หนุ่มๆของเรา อันนี้สตังนะคะ สตัง แล้วก็อันนี้สายสายลม นั่งอยู่ตรงบันไดนอนบันไดกัน เมื่อวานแม่กิ่งตัดเล็บให้สตังโหได้แผลเลยนะคะ เป็นอะไรที่ตัดเล็บยากมากสตัง แล้วก็แม่เสือใหญ่แม่ทองมาของเรานั่งชิวๆบนหลังโอ่งนะคะ สตูลน้อยกับสายทานแน่แน่แน่สายทานต้องเจอสตูลปราบค่ะ เวลาเข้ามาคอเคลียร์สตูลเขาจะชอบทำแบบนี้กับน้อง จะหยุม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 น้องเลยนะคะ จะไม่กล้ากับสตูลนะคะ สายทานเนี่ย อันนี้เป็นภาพที่มาอยู่ห้องทำงานกับแม่กิ่งนะคะ สตูลน้อยของเรา ให้ดูความน่ารักของนางในการนอนนะคะ หลังจากที่อ้อนแม่อ้อนไปอ้อนมาอ้อนอยากกินขนมแล้วแม่ไม่ให้กิน แล้วก็มานอนเนี่ยค่ะ มานอนอยู่ตรงข้างๆเก้าอี้ที่แม่นั่งอยู่เนาะ ลีลาท่านอนของนางก็เอ็นดูนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเอ็นดูไปหมดค่ะสำหรับคนสวยของเรา กระปุกลุกกระปุกลุกน้อยของเราน่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็อันนี้ก็พี่น้องเขานะคะ หลังจากที่แบบสำรวจวิ่งตรงโน้นตรงนี้ที อันนี้ก็อยู่ในห้องทำงานเหมือนกันนะคะ ทองพูนกับทองทวีค่ะ นอนนอนซุกกันสองพี่น้องเขา อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แม่กิ่งพาลูกๆส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ